สวัสดีครับท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ เสียงมาอาจก้องไปหน่อยเพราะว่าอยู่ในสถานที่ก่อสร้าง ผมไม่ได้กลับบ้านนะครับ <laughs> ขี้เกียจกลับ ก็ทักทายกันตอนเช้านะครับ ทานกาแฟ ชมคลิปจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้บ้างนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง กว่าจะมาเป็นน้องไนท์นะครับก่อนจะเป็นน้องไนท์ก็มีแม่ของเขาเนี่ยครับก็เรียกอะไรคินิมาราดีมาราดีมาราตี เพราะเมื่อก่อนสมัยก่อนเขา ทำเกี่ยวกับร่างทรงนะ ก่อนจะแต่งงาน ก็ทำทรงไปทรงมาทีนี้ ฝ่ายพ่อเขาเนี่ยอย่างตอนนี้ยังไม่ได้แต่งงานนี่ก็ เป็นหนุ่มหล่อเป็นนักธุรกิจหล่อแต่ทำอะไรไม่ประสบผลสำเร็จ ก็เลยมาดูหมอ ไปดูหมอพอแม่น้องไนท์เห็นเท่านั้นแหละครับพอแม่เขาเห็นก็เขาก็วางแผนนะครับชอบ ก็เลยทำแบบ สิงร่างตัวเองให้เป็นเทพอีกองค์หนึ่งเพราะว่าบอกแล้วก็บอกกับพ่อน้องไนท์ว่า เป็นเราเคยเป็นเนื้อคู่กันมาก่อน ดังนั้นว่าเราควรจะต้องแต่งงานกันนะครับ ก็คุยไปคุยมาก็ตกลงแต่งงานเนี่ยกว่าจะมาเป็นน้องไนท์นี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับกว่าจะเกิดมาเยอะนะก็ต้อง สร้างสรรค์รังสรรค์ปั้นแต่งทุกอย่างนะ มันก็เลยเป็นมาถึงปัจจุบันนี้ก็คือโอดอ้อนจน หลอกจนนักธุรกิจเสร็จนั่นแหละ อันนี้ผมเอามาจากเพจคุณต้นอ้อนะ อย่ามาว่าผมนะ อันนี้คือคุณต้นอ้อเขาไปขุดมานะ ผมก็เลย ได้ไปดูก็ จริง จริงไม่จริงไม่รู้นะแต่ว่าก็ดูก็เขามีหลักฐานมีภาพมีคลิปอะไรต่างๆนะมีการเข้าทรงสิงร่างอะไรต่างๆเนี่ยกว่าจะมาเป็น น้องไนท์ก็ใช้เวลานานนะครับต้องวางแผนกันนานนะต้องหลอกต้องล่อ ก็เขาก็คือเป็นร่างทรงมาก่อนสมัยแม่ครับก็คือเป็นร่างทรงทางอีสานทางอะไรทางนู้นแหละแล้วก็ ตอนหลังก็มา พอเกิดน้องไนท์อะไรก็จึง ก็เลยสร้างให้ลูกมาเป็นแบบ เชื่อมจิตอะไรแบบนี้นะครับเขาคงจะวางแผนกันมานานพอสมควรนะครับ ก็เลยทำให้ สังคมอย่างนี้นั่นแหละถึงใครที่ไป ว่าเขาไปอะไรเขาเนะ่ยเขาก็ดิ้นรนสู้จนที่สุดเลยครับ เพราะว่า กว่าจะมาเป็น เขาต้องสร้างเวลามาตั้งนานกว่าจะทำให้ลูกเขาเกิดเป็นลูกพญานาคมั่งลูกอะไรแบบนี้ กว่าจะหลอนคนได้ก็ เยอะครับ ถ้าไม่เจอหลักฐานเก่าๆก็จะไม่รู้อะไรแต่ว่าพอเจอหลักฐานเก่าดูเขาโอดออดอ้อนนะก็คือตอนที่เขาหลอกพ่อเขานะ เราเป็นเนื้อคู่กันมาก่อน แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่เราก็จะต้องแต่งงานด้วยกันถึงจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยประสบผลสำเร็จ แต่เด็กที่เราต้อง แม้ว่า น้องจะได้ตายไปแล้วแต่ว่าน้องได้มาสิงร่างคนนี้สามารถโอบกอดแต่งงานกันได้เสด็จพี่ก็ต้องแต่งงานกับร่างทรงเก่งเลย <laughs> ผมก็ดู เขาวางแผนกันมานานก็จะมาเล่าให้ฟังนะบางคนอาจจะไม่ได้ดูข่าวดูอะไรก็ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆหรอกก็เลยเอามานั่นให้ฟังว่าคนเราเดี๋ยวนี้เขาก็วางแผนกันมานานนะกว่าจะมีวันนั้นวันนี้ผมเสียดายไม่ได้วางแผน ไม่งั้นผมเป็น นั่นนะ เป็นพระอินทร์เป็นนู่นเลยเลยผมอะนะ เสียดายไม่ได้วางแผน เชื่อได้มั่งไม่ได้มั่งแล้วก็แล้วแต่นะแล้วแต่คนส่วนผมเนี่ย ผมก็ไอ้ผมเนี่ยมันเป็นคนเชื่อยากมันไม่เหมือนเพื่อนนะมันรั้น คือเกิดมามันรั้นตั้งแต่กำเนิดเลยดันทุรังนั่นเด้อ คือพ่อให้ไป เพื่อนให้ไปทางนี้ผมก็จะไปทางนี้ผมมันไม่เหมือนเพื่อนก็เลยไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายนะครับ ส่วนใครจะมาหลอกว่าอะไรก็หลอกได้นะครับเป็นต้องเป็น ผู้หญิงผู้ชายหลอกยาก ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกก็เล่าสู่กันฟังสนุกสนุกนะก็ดูจากเพจเข้ามาผมก็รีบมาทำคลิปนะครับก็เลยไม่ได้มีการไตร่ตรองกันมามากไม่ได้ตัดต่ออะไรมากมายนะเพราะว่ารีบๆเพราะคลิปหมดด้วยเพื่อนๆก็อย่าลืมมาชมกันเยอะๆนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะเป็นคลิปสั้นๆสวัสดีครับ